ที สี่สิบแปดวินาทีของคืนวันที่ สิบสี่ เมษายนคือรุ่งเช้าของวันที่ สิบห้า นี้ เราเข้าสู่วงโคจรของปีมะเส็งตามโหราศาสตร์เรียบร้อยแล้ว ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสระเกศวัดจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนหลวงพ่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จในมณฑลพิธีนี้ และพระสงฆ์เถรานุเถระภายในพระอาราม ต่างก็ให้ความสำคัญย้อนยุคทั้งในส่วนการถวายน้ำสงฆ์
เข้าร่วมพิธีก็ขอเชิญเข้ามาในเต็นท์ประรำพิธี มองไปด้านซ้ายมือจะเห็นเหล่าเทพเทวาอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานจากพระบรมราชวัง รับริ้วขบวนก็ขอเชิญขณะนี้ริ้วขบวนได้มาถึงด้านหน้าวัดสระเกศแล้วขอเชิญทุกท่าน โปรยข้าวตอกดอกไม้ นำริ้วขบวนด้วยเครื่องสูง และเทวดา จำแรงเทวดาอัญเชิญ น้ำสงฆ์พระราชทานดีต้องนึกย้อนไปเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว เมื่อรัชกาลรัชกาลที่สอง
พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เทวคุณ ในการประกอบพิธีเจริญ กลับไปฝากที่บ้าน เป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่หนึ่ง แล้วก็แจกเป็นปฏิตามด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพดังกล่าว ฉะนั้นท่านสาธุชนที่เข้าร่วมพิธี บางท่านก็ที่จะคอยเล่นงานในปีฉลองปีใหม่เขาเรียกว่าปีมะเส็งนี้ ก็จะหลุดหายไปจากท่านเพราะเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญนี้